คนยืดเส้นยืดสาย ทักทายกันตามประสาคนไทย นานๆจะเจอกันที บริเวณเหนือเขื่อนสิริกิติ์ทุกคนได้รับประทานอาหารเช้า คือข้าวต้ม กาแฟ โอวัลติน ชาร้อนๆพร้อมกับชมความงามของวิวทิวทัศน์ ที่ยังคงความสวยงามอยู่ จนอิ่มเอมใจ และอีกหลายๆคนต่างก็ได้ทำภารกิจส่วนตัว เข้าห้องน้ำล้างหน้าแปรงฟันกัน และเดินชมภูมิทัศน์บนสันเขื่อน ถ่ายรูปกันตามอัธยาศัย และมีคณะกรรมการชมรมนำโดยคุณประทีปบุตรครุฑตามเก็บเงินค่าอาหารในครั้งนี้ด้วยความสนุกสนาน จนได้เวลาพอสมควร คณะเราก็พร้อม เริ่มเดินทางมุ่งหน้าสู่โรงเรียนบ้านโป่งพาน ด้วยเส้นทางธรรมชาติตามทางหลวงชนบทของ เอช เอส ศูนย์ เอ็กซ์ ที อี
แต่บินไปไม่ได้ จะทำฉันได้ล่อเอ่ย พบกับเธอวันนั้น ฉันเริงราดีใจ เราโบยบินคู่กันไป สู่วิมานชิมพลี เริ่มบรรเลงเพลงรัก ทั้งที่รู้ว่าผิดคี มันยากเย็นสิ้นดี จะเปลี่ยนคีย์กลางเพลง เปรียบตัวฉันนี้ พาชีวิตไปผิดทาง เห็นเป็นแสงสว่าง แต่ไม่อาจผ่านไป เบื้องหลังมืดนี้ เบื้องหน้าดูสดใส แต่บินไป ไม่ได้ จะทำฉันได้เล่าเออ อย่าร้องเลยนะ ยอดชีวาของข้าเอ่ย แม้ไม่ได้คู่ชิดเชย แต่เราก็เคยคู่กัน จากกันวันนี้ อย่าได้ลืมวันวาน เก็บเกี่ยวความจำหวาน เก็บไปฝันนิรันดร เก็บเกี่ยวความจำหวาน เก็บไปฝัน ตราบนิรันดร
นะเป็นเรื่องที่น่ายินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับ ที่พวกเราได้มีโอกาสต้อนรับนะครับคณะ ชมรมวิทยุสมัครเล่นจากจังหวัดนนทบุรีนะครับซึ่งเป็น คณะที่ ดูจากจำนวน รถที่มาแล้วก็คงจะประมาณการบุคลากรที่จะมาได้นะครับก็คงจำนวน ร้อย ชีวิตขึ้นแน่นอนนะครับ โรงเรียนบ้านโป่งพานโดยการนำของนะครับท่านผอ.สุรพงษ์มีชินนะครับซึ่งขณะนี้ก็ได้ประสานงาน
หลังจากที่คณะของเราที่ได้เดินทางรอนแรมกันมาจนถึงโรงเรียนบ้านโป่งพาน ด้วยเส้นทางธรรมชาติตามทางหลวงชนบท ของ เอช เอช ศูนย์ เอ็กซ์ ที อี พี่หลวงของเรา คณะเราก็ได้รับการต้อนรับอย่างดีจากนักเรียนและคุณครู พวกเราบางส่วนก็ได้ช่วยกันขนของและจัดสิ่งของที่ทางคณะได้จัดเตรียมมาที่จะมอบให้กับเด็กนักเรียน หลังจากจัดกันเสร็จก็ได้จัดกางเต็นท์ที่พักของตัวเองกันตามอัธยาศัย
ถ้าพร้อมแล้วยังไงก็นะครับก็เชิญเราไปนั่งพักผ่อนนะครับในเก้าอี้ในเต็นท์ที่เราจะเตรียมไว้ให้นะครับ
บรรยากาศสุดยอดครับ เนี่ยถึงแดดจะร้อนนะแต่ เย็นครับเย็น
กำหนดการนะครับ
ใช้ได้ครับ ใช้ได้นะเพื่อนสมาชิกที่ไม่ได้มานะ
นอกเหนือจากเราจัดกิจกรรมเพื่อ
พลาดโอกาสนี้นะ
ส่งเสริมการพัฒนาการเรียนการสอนของโรงเรียนในเขต
ไม่ทราบว่าเมื่อไหร่จะมีโอกาสแบบนี้อีกนะ
โอ้โห นกน้อย
พลังเฉพาะตัว
ไปชัดเจนนะครับก็คือขอให้พวกเราสนุกนะครับหรือว่ามีการทบทวนว่ามีการอะไรที่จะ
เสร็จแล้วเหรอที่มาดูเนี่ย
มาช่วยกันสร้างแล้วก็มี พนักงานได้รับการอบรม
เดี๋ยวนี่นี่คือการทำข้าวหลามนะคะ แต่ไม่รู้เหมือนกันว่าข้าวหลามทางเหนือเขาทำยังไงพี่อธิบายวิธีการทำนิดนึง ยังไงเอ่ย
ก็เราก็เอา ไอ้หมาข้าวไว้ แล้วก็ เทข้าว แล้วก็ไอ้ ข้างในมันจะมี น้ำกะทิมะพร้าวน้ำตาลแล้วก็ถั่วดำ
ข้าวที่ใช้ข้างในก็คือข้าวหอมมะลิธรรมดาเนี่ยเหรอคะ
ครับ ข้าวเหนียวครับ
ข้าวเหนียว
ครับ เย็นนี้
อดใจรอทานเย็นนี้นะคะข้าว
เย็น
ท่านผมพุทธก็
อยู่ในรังเดียวกัน แจ๋วเบลเลอร์ดีจังเลย
พอใจเลย
ชั่วคราวไปก่อน
ครับ
ชั่วคราวให้ตัวเล็กไปก่อน
ด้วยนะครับ
มานี่แสดงกลัวดำใช่ไหมเนี่ย
ฮะไม่กำลังงวงเงียอยู่เมาอีกโค้งนั่นน่ะ
ไปเดี๋ยวก็ให้นอนนอกเต็นท์นะไม่มีส่วนร่วม
เนี่ย
โอ้สุดยอดสุดยอดสุดยอด ยอดเลย
ตอนมาสำรวจ
พอได้เวลาอาหารกลางวัน ก็มีก๋วยเตี๋ยวหมูแสนอร่อย แต่ด้วยความหิวของพวกเรา จึงทำให้ก๋วยเตี๋ยวหมดก่อนที่จะอิ่ม จึงไม่พอกับปากท้องของพวกเรา